ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์ ไม่อยากทางเขา พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด อาเมน ลูกเจ้าหนูเลย คนยากจน อุ้ย แผลที่เท้าเก่าจะติดเชื้อตายได้ไหม ไหวอยู่ ไหวอยู่ โอ้ย น้ำเข้ารองเท้าอีก รองเท้าสูงไม่พอเว้ย กางเกงขนาดสั้นแล้วยัง โอ้โห เปียกน้ำเลย ต้องถลกขึ้นเนี่ย โอเค ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับ อาเมน